สวัสดีครับผม สวัสดีครับ วันนี้ครับมาเจอกับรายการ How to Racing นะครับผมวันนี้ผมมาต้องมีอะไรเด็ดๆมาแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่เห็นด้านหลังผมก็จะเป็นตัวปั๊มเบรก จะมีทุกเฉดสีครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยครับผมไม่มีความรู้เลยสิตอนนี้เพราะฉะนั้นผมก็จะเชิญผู้ที่มีความรู้ในเรื่องปั๊มเบรกและผู้เชี่ยวชาญนะครับที่อยู่ในวงการขับรถมาเป็นแรมปีนะครับขับมาตั้งแต่อายุเจ็ดขวบตอนนี้เขาอายุสี่สิบแปดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความสามารถเขามีเพียบพร้อมสามารถตอบโจทย์ได้ทุกปัญหานะครับผมนะครับจะเป็นใครไม่ได้เลยนะครับท่านพบกับพี่เต้ whatever ครับผมเชิญเลยครับพี่เต้ whatever คร
สวัสดีครับสัวัสดีครับสวัสดีครับ
บ อ่าเป็นไงบ้างครับพี่เต้ครับ
ก็ดีใจครับที่ได้มาออกรายการ
อ่า อื
How to Racing เขาบอกว่ารายการของ
ม ใช่ไหมครับ
How to Racing เอ เอจะเฟ้นหาหรือหาของที่ตอบโจทย์
เออ อ่า
คนเล่นรถ
ครับผม
คนรักรถทั้งหลายมาไขข้อข้องใจให้กับ
ใช่ ไขข้อข้องใจ
ผู้ใช้หรือผู้บริโภคใช่ไหมครับ
ใช่ไหมครับ ใช่ดิครับคือคือใส่แว่นสองคนเลยเอางี้ขออนุญาตถอดแว่นหนึ่งคนก่อนอ่าพี่เต้ใส่ได้เลยอ่าขออนุญาตถอดแว่นก่อนเพราะฉะนั้นมันจะเป็นรายการคนตาบอดนะครับผมโอเคพี่เต้วันนี้ผมอยากรู้จังเลยพี่เต้
อ่ะถอด อ่ะใส่ ว่าครับ
ปั๊มเบรกเนี่ยเวลาเราใส่ปั๊ม Brembo ไปเนี่ยกับไม่ใส่ปั๊มเนี่ย feeling ความแตกต่างในการขับเนี่ยมัน smooth ไม่ smooth เนี่ยมัน feeling ประมาณแบบไหนบ้างครับพี่เต้ครับ
ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเบรกเดิม
ครับผม อืม
กับการใส่เบรกใหม่
ครับ
ถามว่ามันยังเบรกได้เหมือนเดิมไหมมันเบรกได้เหมือนเดิม
หัวทิ่มเหมือนกัน
หัวที่เหมือนกัน
อ่า
แต่คราวเบรกใหม่ที่ใส่เข้าไป กับเบรกเดิมโรงงานเนี่ยอย่างแรกเลยเบรกเดิมโรงงานนะครับมีสอง
อืม ครับ
pot
มีสอง pot
สอง pot ใหญ่
สอง pot เองเหรอพี่เต้
สอง pot แต่เป็นสอง pot ใหญ่
อ๋อสอง pot ใหญ่เลยครับผม
อ่าสอง pot ใหญ่สมมติลูกห้าสิบก็คือลูกห้าสิบสองลูก
อ่ะครับผม
แต่คราวนี้การเราอัพเบรกขึ้นมา
อ่ะครับ
อ่าพวกอ่าจานจานเบรกเอยคาลิเปอร์เบรกเอยเนี่ยมันก็จะเป็นมีตั้งแต่สี่
อ่า
pot ขึ้นนะครับหก
อ่า
pot ใหญ่
หก pot ใหญ่
อ่าแล้วก็ขยับไปเป็นสี่ pot หลังอ่าประมาณนี้
อ๋อ อ๋อ pot เอ๊ะคือลูกสูบลูกหรืออะไรพี่เต้
ลูกสูบที่อยู่ในคาลิเปอร์
ลูกสูบอ๋อ
ก็คือการการจับ
คือ
ที่จานเบรก
ใช่ไหมคือบางคนเขาไม่รู้ไงคือ pot มันคืออะไรเราก็ต้องอธิบายให้เห็นภาพว่า
อ่า
pot ก็คือมันอยู่ที่ปั๊มเบรกที่มันนูนๆใช่ไหม
ก็จะอยู่ด้านในอ่า
อ่าไม่ไม่เห็นภาพเราเรามาดูดีกว่าอ่ะเรามาดูภาพกันดีกว่าอ่ะนี่คืออะไรพี่เต้คือนูนๆนี่คือ pot
อ่านี่คือ pot ครับ
โอ้เพราะฉะนั้น เอฟ ซี นะครับนะครับผมท่านผู้ชมนะครับไปดูรถของท่านเลยไปดูเลยว่าวีโก้มีกี่ pot หน้าหลัง
วีโก้นะครับ
อ่า
มีอ่าเอเวอเรสต์
ครับผม
ฟอร์จูน pot
ครับอ่า pot ดูยังไงพี่เต้อีกทีหนึ่งสิ
อ่า นี่ครับมันจะมีนี่รูช่องของมัน
นี่ คือเหลี่ยมๆกลมๆนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่แงะเบรกออกมา
ไม่ ไม่ได้นะคือพังนะเสียนะพี่เต้
เสียนะ
ใช่ไหม
เบรกไม่อยู่ด้วย
คือเอาง่ายๆว่าเราเปลี่ยนปั๊มไปปุ๊บเนี่ย feeling การขับคือ smooth
คืออย่างแรกเลย
นะครับผม
พอเปลี่ยนคนที่ได้รถใหม่มา
อ่า
เบรกเวลาเราเหยียบเบรกเนี่ยถามว่าอยู่ไหมอยู่แต่แต่ว่ามันจะเบรกแบบจึกจึกอะเบรกปึ๊กปึ๊กอะ
อยู่ จึกจึก อ๋อ
แต่คราวนี้การที่เราเปลี่ยนปั๊มเนี่ย
ครับผม
อย่างแรกเลยต้องบอกท่านผู้ชมเลยใน How to Racing นะครับหรือ
ครับ
เอฟ ซี เอ เอ ทั้งหลายเลย
ครับผม
เฮ้ยพี่ทำไมเบรกแล้วมันเหมือนมันจะไม่อยู่จริงๆแล้วการเปลี่ยนเบรกจะเป็นสองสไตล์
อ่า ครับ สองสไตล์
คือเบรกแรกพอเราเหยียบไปเนี่ย
อืม
เบรกมันจะนุ่มเท้าเลยแต่รถมันจะค่อยๆดูดลง
อื
อ่าเพราะฉะนั้นเวลาเขาเรียกว่าเบาะด้านซ้ายคุณแฟนนั่งอยู่หรือคุณภรรยานั่ง
ม ครับ ครับ
จะไม่บ่นท่านแน่นอนเพราะเบรกมันจะค่อยๆดูดลงไป
อ๋ออุ้ยดีเนาะเปลี่ยนเถอะงั้นน่ะ
อ่า แต่ถ้าสมมุติ
ครับผม
เราวิ่งมาปุ๊บ
อ่ะ
ต้องบอกก่อนว่าเราเดินทางเนี่ยมอเตอร์ไซค์เอ่ยรถ
ครับผม
ขายของเอ่ยตัด
อ่ะครับ
ออกปุ๊บเราเหยียบเลยปึ้งหก pot ทำงานพร้อมกันปั๊บมันเหยียบปุ๊บลงไปเลย
ทำไงพี่เต้อย่างงี้
มันอยู่จึกเลย
อยู่เลย
อยู่เลย
เอาเลยพี่เต้แล้วก็นี่คนกำลังกินน้ำชงน้ำชาอยู่อ่ะทิ่มไปตรงนี้
หัวถามถามว่าคุณบอกว่าเอ้ยเบรกแล้วมันไม่หยุดเลยหยุดแน่นอนครับคุณเหยียบเต็มที่นะ
โอ้
แบบ มาด้วยความเร็วสูงแล้วคุณเหยียบลงไปนะหก
อ๋ออ๋อ
pot จับพร้อมกันน่ะ
โอ้
ปุ๊บ
คือรู้เรื่องแน่นอน
รู้เรื่องยังไงก็อยู่ครับ
โอ้โหคือ save ความปลอดภัยเราด้วยใช่ว่าแต่มีแต่ความสวยงาม
ใช่ ใช่ครับ
นะมันใช้งานได้จริง
เพราะว่าการที่เบรก smooth เนี่ยการเป็นสองสไตล์เนี่ยเวลาเราใช้ในเมืองเหมือนเวลาพี่เอจอดตูดรถอ่ะ
ครับผม อืม อ่ะครับครับครับ
พอเราเหยียบเบรกแรงมันก็จึ๊ก
อ่ะ
เรานั่งมันก็เหมือนว่าโอ้ แต่ว่าพอเราเลื่อนรถเราเหยียบเบรกมันก็ค่อยๆไหลเข้าไปปุ๊บแต่ว่ามันไม่มันไม่จึ๊กมันไม่จึ๊กอย่างเงี้ย
อ๋อ ครับครับ อ๋อ
ป้องที่ที่สำคัญนะป้องกันอาการคนที่เมารถง่าย
เมารถง่าย
เพราะเวลามันเบรกเงี้ยมันก็หัวจะโยก
โอ้โห
แต่ถ้าเราได้เบรกที่ดีเขาเรียกว่าอ่า
ครับผม
system เบรกที่ performance สูงๆเนี่ย
ระบบเบรกที่มัน
จะ
perfect
นุ่มนวลในการขับขี่
โอ้โอ้โห
ช่วยได้เยอะช่วยได้เยอะ
โอเค ช่วยได้เยอะนะครับและผมอยากรู้จังเลยพี่เต้มันมีทั้ง
ว่า
สิบเจ็ด แซด
อ่า
สิบแปด แซด สิบเก้า แซด ยี่สิบ แซด แล้วมันคืออะไรผมอยากรู้เลยและแต่ละตัวเนี่ยมันต่างกันยังไงพี่เต้กัน
อย่างแรกนะครับ
ครับผม
สิบแปดกับ สิบเจ็ด แซด เนี่ยรูปลักษณ์เนี่ยจะใกล้เคียงกันแต่แตกต่างกันที่
เออ
pot ลูกสูบข้างใน
อ๋อ
และ
ผ้าเบรก
ตัว สิบเก้า แซด สิบแปด แซด ตัวคาลิปเปอร์นี่ สิบเก้า แซด จะใหญ่กว่า
อ๋อโอเคจะใหญ่กว่า
จะใหญ่กว่าเลย
และสิบแปด สิบเจ็ดใหญ่กว่าไหมมันก็จะใหญ่กว่าตามลำดับอยู่แล้วใช่ไหมพี่เต้
ใกล้เคียงกันครับอ่าอ่าอย่างนี้นี่คือตัว
เอาใกล้เคียงกัน
สิบเก้า แซด
โอ้โอ้โอเคอันนี้สิบเก้า
อ่า
แซด อันนี้คือยี่สิบ แซด
ยี่สิบ แซด
ผมมันต่างกันประมาณสักอ่านิดนึง
นิดนึง แต่ถ้าเป็น สิบแปด กับ สิบเก้า เนี่ยจะเห็นผลเลยว่าคาลิปเปอร์ค่อนข้างแตกต่างกันเยอะ
อืม
ใช่
พี่เต้ผมอยากถามหน่อยทำไมเอเวอเรสต์เขาใส่กัน สิบเก้า แซด กันเยอะจังเลยพี่เต้เพราะอะไร
อย่างแรกนะ
เออ
ถ้าคุณอยากหล่ออยากเฟี้ยวนะคุณต้องเบรกเต็มๆเนี่ยเหมือนอันนี้เอ้ยอันนี้ล้อใหม่ปะนี่
อ๋ออ๋ออ๋อ
ล้อใหม่ดู
ครับ
ทุกคนดูนะครับล้อขนาดยี่สิบง่ายๆเลยล้อขนาดยี่สิบแล้วคุณไปใส่เบรกเล็กอะ
ครับ อ่าครับผม อ่าโอ้เข้าใจ feel
อย่างแรกเลยฟิตเหมือนเหมือนเราเรารถใหญ่
อ่าเข้าใจ feel พี่เต้แล้ว
แล้วใส่ยางเล็ก
อ่าอ่าครับผม
fitment มันไม่เต็ม
นะคือมันไม่จบมันดูแล้วเฮ้ยมันขัดหูขัดตาว่างั้น
อ่ะเรายกตัวอย่างสมมุติถ้าเบรกมันแค่แค่นี้
โอเคโอเคครับ ไว้
นะครับและอยู่ในล้อขนาดยี่สิบมันไม่เต็ม
เอางี้อาจจะมองไม่เห็นภาพเต้มาภาพประกอบอ่ะพี่เต้มาเอางี้งี้อันนี้พี่อันนี้คือสมมุติว่า
อ่ะ อ่ะอันนี้คืออย่างบุ๊ประมาณอันนี้น่าจะไล่ๆประมาณสิบเจ็ด สิบแปดแซระยะมันไม่เต็มอันนี้เราพูดถึงเรื่องความสวยงามก่อนมันไม่เต็ม
เขาเรียกว่าดู
มันไม่สุดเอาไว้ง่ายมันไม่สุด
อ่าไม่สุดอ่ะมาดูมาดูมาดูตัว
อ่า ไหนๆเราจะเสียตังค์นะครับเราก็ต้องเอาให้เต็มข้ออ่าอันนี้คือขนาดยี่สิบแซ
ครับ อ่า มาเราอธิบายภาพไม่เห็นเราก็ต้องนี่แหละเราทำแบบนี้แหละเดี๋ยวดูเป็นไง
ไงครับระยะท้องล้อนะครับขอบบนขอบล่าง
เป็นไงครับ
นี่ครับระยะ fitment
ท่านผู้ชมตอนนี้น้ำลายหกหมดแล้ว
เราใส่ยางเราก็ต้องจัด fitment เพราะฉะนั้นเราเลือกเบรกเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องให้ matching กับท้องล้อนะระยะของขอบนะบนล่างเนี่ยพอเบรกมันเต็มเห็นไหมแล้วบวกกับจานอ่า
อื ม ใช่ไหม นะ ใช่ไหม
อ่า
แมทเลยพี่เต้
ล้อมันช่องว่างก็จะน้อยคราวนี้ เราก็จะไม่เห็น detail ข้างในรถซุ้มลงซุ้มล้อแต่มันจะเห็นแค่จานสวยๆเงาเงา
อ้าว โอ้ยหนอมรู้แล้วผมรู้แล้วว่าทำไมเอเวอเรสต์เนี่ยเขาใส่สิบแปดไอ้สิบเก้าแซกันเยอะเพราะอย่างนี้นี่เองเต้
และอีกอย่างเนี่ยพอเรา
ครับผม
นี่ระยะครับไม่ใช่แค่ลูกสูบอย่างเดียวที่สำคัญตามมาคือผ้าเบรก
อ่ะ
เราได้ผ้าเบรกที่ใหญ่ขึ้น
อืม
หน้าจับผ้าเบรกเต็มขึ้นคราวนี้ performance ในการเบรกมันก็ดีขึ้นครับ
ครับ โอ้โหเราถามพี่เต้ไปสองคำถามในความรู้คือแน่นเลยผมรู้เลยจากที่ผมไม่รู้อะไรว่าแต่ผมยังติดอีกข้อหนึ่งพี่เต้ที่ผมยังไม่มีความรู้เลยตอนนี้เรื่องจาน
จาน
ใช่เออจานเพราะบางคนเนี่ยบอกเฮ้ยสามร้อยแปดสิบพี่เต้สามร้อยเก้าสิบ
อันนี้
สี่ร้อย
อันนี้คือไม่ใช่จานข้าวนะจานเบรก
จานเบรก
เดี๋ยวคิดไปจานนางนงนางนวล
ใช่ คือผมงงมากเลยจานบางคนก็ใส่สามร้อยแปดบางคนก็ใส่สี่ร้อยบางคนก็ใส่สี่ร้อยห้า สี่ร้อยสิบแล้วมันคืออะไรพี่เต้ผมอยากจะรู้จังเลยว่าความแตกต่างระหว่างสามร้อยแปดสิบ สี่ร้อยห้าเนี่ยเวลามันใส่ปุ๊บเนี่ยความแตกต่างเป็นไงการใช้งานเป็นยังไงครับพี่เต้ครับ
ถามว่าทำไม ซื้อเอ้าไหนเมื่อคาลิปเปอร์ดีแล้วพอร์ตเยอะแล้วทำไมไม่ไม่ใช้จานเดิม
อ่า ครับผม เออ
อย่างแรกเลยครับจานเดิมเนี่ยไม่สามารถทนความร้อนสูงได้
อ๋อ
จานใหม่เนี่ยเป็นจาน high carbon
ครับผม
คร่าวๆเนี่ยคือทนความร้อนได้ถึงแปดร้อยองศา
พี่เต้อย่างนี้เรามุดว่าเราแบบว่าเขาเรียกอะไรขับมาร้อนๆแล้วก็แบบว่าขับผ่านน้ำฟลุปมันมีปัญหาอะไรไหม
ไม่มี
โอ้โห
เพราะว่าอย่างแรกเลยนะจานจานที่เราบางคนเวลาเขาบอกว่าขับรถมายาวๆ
อ่าอ่าครับครับครับ
ขับรถมาเร็วๆ
อ่าครับครับครับ
อย่างแรกเลยอย่าเพิ่งล้างรถ
อ่า
อย่าเอาน้ำไปฉีดที่ล้อ
อ่า
จานเบรกมันจะร้าวมันจะคด
อ่า เออเออ
อันนี้คือที่สำคัญเลย
โอ้
แต่เบรกพวกนี้อาจสังเกตเราไปดูในรายการแข่งรถในต่างประเทศ
ครับ ครับผม
เวลาเขาเบรกลึกๆ เบรกกระทันหันแบบ มาเร็วๆแล้วเบรก
หัวทิ่มหัวต่ำว่างั้น
อ่าทำไมจานเบรกมันแดงแล้วมันถึงไม่มีเกิดปัญหาเพราะจานเบรกคือ
อ่า อ่า
high carbon มันสามารถทนความร้อนสูง
โอ้โห ใช่ไหม
ใช่
และร้านเราเราขายตัว high carbon ไหมพี่เต้ที่เราขายขายกันเนี่ย
ที่ร้านเราขายนะครับ เราเป็นจานเบรก high carbon ครับ
โอ้โห
มี สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
ระยะจานนะแล้วก็จานสี่ร้อยนะครับแล้วก็
อืม อืม
สี่ร้อยห้า
โอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เองผมก็ไม่รู้เลย
แต่ระยะจานจานที่ใหญ่
ครับ
การจับหน้าผ้าเบรกก็ได้เต็มขึ้น
อ๋ออ่ะเข้าใจครับ
นี่ อันนี้คือหน้าผ้า ยิ่งจานเราใหญ่
ครับ
ระยะได้มันก็จะจับได้เต็มขึ้น
ครับ อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองพี่เต้
อ่า มันก็ช่วยในเรื่องของเบรกเนี่ยในการที่เราเซาะร่องหรืออะไรทั้งนั้นเนี่ยมันคือการระบายความร้อนคลาย
อ๋ออ๋อ อ๋อ
อ่าคลายฝุ่นเบรกออก แต่คราวนี้ตัวจานนะครับมันใหญ่
ครับ ครับ
คราวนี้พอมันเบรกเยอะๆความร้อนมันเยอะ
ครับ ครับ
การจับจานมันจับ
ครับ
จับได้เต็มขึ้น
อ่ะ
คราวนี้มันก็ใช้ระยะเบรกที่สั้นลง
อ๋อ
ช่วยได้ อันนี้เป็นการช่วยเหลือได้
โอ้โห ความรู้เพียบเลยสำหรับวันนี้ How to Racing นะครับท่านผู้ชมติดตามไม่ผิดหวังแน่นอนครับ
อ่า คือใครอยากได้รูป อยากได้ภาพอะไรเนี่ยเรามีทีมงานนะครับ
ใช่ โอ้ทีมงานพร้อมนะไม่ว่าจะเป็นตัวช่างกล้องช่างภาพแต่ละคนนี่คัดมาจากโอ้โหแบบจากค่ายนู้นค่ายดึงตัวกันชิบหายไว้ป่วงมาพี่เต้
นะ อ่า
นะแต่ผมฮะ
ก็คือได้แต่งรถสวยๆ แล้วอยากได้รูปอยากได้รูปคู่สวยๆ
ใช่
ก็เดี๋ยวจัดให้
โอ้โหแบบคัดมาสั่นนี่แบบอย่างดีพอรูปออก on air ปุ๊บพวกด่ากันชิบหาย
มากับใครเนี่ยไม่อันนี้เคลียร์กันเอาเองนะ ไม่เกี่ยวกับเรา
ไม่ใช่ ไม่ใช่พี่เต้มันสวย
อ๋อ อ๋อมันสวย
พอดูแล้วขนลุกหมดเลยมันรูปบางรูปไง
นึกว่าแบบ ถ่ายรูปคู่มา กลับบ้านไปพี่ถ่ายมาใครอันนี้พี่ไปเคลียร์กันเอาเองนะไม่เกี่ยวกับผมนะ
เออเคลียร์กันเองนะ บอกก่อนบอกก่อนว่ามากับกิ๊กกักกุ๊กนู่นนี่นะครับมันมีมันมีหลายแบบ
อ่า จะ เราจะได้ save ให้
เออเรา save ให้บางครั้งเราถ่ายไลฟ์สดพี่เต้ฮะ
อ่าทีมกล้องไปนี่เรียบร้อยนะ
พาพากิ๊กมาไอเมียก็เป็น เอฟ ซี ที่ผ่านแล้วเราก็ทำตัวไม่ถูกนี่กันเนี่ยทัก inbox มาว่าคันนี้ไปเปลี่ยนแม็กกันที่ไหนก็ใครโอ้ยตายห่าผมบอกความจริงหมดเลยหลังจากนั้นไม่มีผัวมานี่เลยแปะมานี่เลยแผ่นสปาย
เป็นลายมาเลย
หัวโนเลยนะครับผมอย่าลืมถ้าใครพากิ๊กมาสะกิดเรานิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีกล้องแบบโอ้ทุกมุมเลยพี่เต้
มีทุกมุมมีทุกมุม
นะมีทุกมุมถ้าเข้ามานี่เราจะมีสอดส่องไลฟ์สดบ้างเลย
เตรียมก่อนนะเตรียมก่อน
ไม่ว่าจะเป็นของกินนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล้าเบียร์อาหารปลาปิ้งนะนู่นนี่นั่นเราก็มีให้ที่ร้านเรามีครบครัน
เขาเรียกว่า มันจะเป็น season ละแต่ละ season
อ่า
season นี้อาจจะเป็นหน้าขนม season นี้อาจจะเป็นน้ำดื่ม
อ่า
ผลไม้
ใช่ไหม
แต่ถ้าคุณมาถูก season คุณจะได้เบียร์เย็นๆกินเวลารอรถ
อ่าอย่าลืมนะครับฝากผมและพี่เต้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้
อ่า
How to Racing ก็ให้ความรู้พี่เต้ให้ความรู้แบบเยอะมากนะครับผมก็จากที่ไม่รู้คือรู้เลยนะครับ
ก็ต้องบอกว่าเลยว่าถ้าชอบนะครับ
อืม
กดหัวใจ
ครับ
ถ้าถูกใจกดแชร์ครับ
ครับ อา
ถ้าอ่ยากได้อยากโดนเข้ามาตามสิครับรออะไร
โอ้โห รู้เรื่องโอเคสำหรับวันนี้ผมและพี่เต้เดี๋ยวลา
นะครับ
เอฟ ซี ไปก่อน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe สั่นกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับ
เจ็ดโด
เป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับวันนี้นะครับลาไปก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ